ทุกคนรู้สึกว่าวันนี้หนูแต่งหน้าสวยหนูมาแป๊บเดียวนะคะไม่มีอะไรเลย ทุกคนมันอาจจะกล้องนิดนึงนะคะเพราะหนูหยุดกล้องมากเลยแหละกล้องไหมอ่ะมันอาจจะกล้องนิดนึงนะทุกคนขอโทษด้วยเพราะว่าหนูจะมาแป๊บเดียวหนูไม่ได้คิดจะมาไลฟ์นี่นี่เออใช่จะมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วย มีแต่คนอ่ะพูดแบบเขาเรียกอะไรว่าแบบหนูเห็นที่แบบเหมือนมีเพื่อนๆหลายคนบอกใช่ไหมที่จริงคือไม่มีใครพูดถูกเลยสักคนทุกคนเรื่องแมลงสาบอะคือที่จริงอ่ะตอนในสคริปต์อะผู้กำกับคือหนูก็กังวลมานานมากว่าแบบเขาให้จะให้สคริปต์มาก่อนใช่ไหมคะว่าต้องทำอะไรแล้วหนูก็แบบเออต้องถ่ายกับแมลงสาบจริงไหมหนูก็แบบเออคิดค่อนข้างเครียดเพราะว่าหนูอะแพ้แมลงสาบค่ะแบบแพ้เลยใช่เคยไปตรวจภูมิแพ้มาผลปรากฏก็คือแพ้แมลงสาบใช่ก็เลยเครียดแล้วแบบเครียดกับคุณแม่มากว่าแบบแม่หนูจะผื่นขึ้นไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือพอไปถึงที่ที่ถ่ายอะผู้กำกับก็บอกว่าเป็นแมลงสาบปลอมใช่เขาพูดอย่างนี้แต่คือพอไปหน้าเซตจริงๆอะคือเหมือนว่าแมลงสาบปลอมอะมันไม่สมจริงทุกคนก็เลยก็เลยเหมือนแบบเตรียมแมลงสาบจริงไว้อยู่แล้วหนูไม่มั่นใจว่าผู้ที่ผู้กำกับรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าต้องใช้แมลงสาบจริงเออแล้วเขาแกล้งหนูหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่แบบท้ายก็คือได้ใช้แมลงสาบจริงค่ะแต่เป็นแมลงสาบจริงที่เหมือนแบบน้องแมลงสาบมึนแล้วอะน้องเป็นอะไรสักอย่างที่แบบไม่สามารถบินหรือแบบกระโดดโลดเต้นได้อะว่ายังไงอะนั่นแหละน้องก็แค่นอนอยู่บนแขนหนู น่ากลัวพูดแล้วขนลุกแล้วก็ขยับขาได้ค่ะเหมือนแบบคือน้องยังไม่ตายนะทุกคนใช่นั่นแหละแต่เขาเรียกอะไรอะเออพูดได้ไหมพูดไม่รู้สิพูดได้หรือเปล่าไม่พูดหนูไม่กล้าหรือเดี๋ยวหลุดนั่นแหละนั่นแหละพี่เชอร์บอกว่าน้องตายแล้วคือน้องยังไม่ตายทุกคนจริงๆเพราะว่าแบบคืออาจจะสภาพเขาเรียกสภาพหรือเปล่าสภาพน้องอาจจะดูเหมือนตายแล้วแต่คือที่จริงน้องยังไม่ตายค่ะ <laughs> น้องแบบว่าแค่มึนๆไม่ได้โดนยาคือเหมือนแบบอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นแบบแต่น้องก็ใกล้ตายนั่นแหละ <laughs> ใน เอ็ม วี กรี๊ดดังมากนี่เสียงกรี๊ดได้ยังไงอ่ะมันมันไม่มีเสียงกรี๊ดซะหน่อยก็คือพี่ที่ตัดอ่ะเหมือนหนูไม่มั่นใจว่าเขาตัด เอ็ม วี หรือเปล่าแต่เขาก็แกล้งหนูเขาบอกว่าเขาจะเอาเออฉากหน้าหนูมาออกเอาแค่แมลงสาบ